สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับโปรแกรมสำหรับร้านค้าขายออนไลน์นะครับ ในเบื้องต้นนะครับมันก็จะมีลิงก์ลูกค้าสามารถเข้าลิงก์ทดลองมาได้นะครับ แล้วก็ใส่ use ใส่ username password นะครับ พอล็อกอินเข้ามาเนี่ยเราจะเข้ามาถึงหน้าขายผม นำก่อนนะครับว่าโครงสร้างของโปรแกรมนี้เป็นยังไงมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือมันจะมีส่วนของการขายนะครับ ส่วนของรายชื่อ รายชื่อลูกค้านะครับ ส่วนของการซื้อซื้อของเข้า แล้วก็ส่วนของการจัดการคลังสินค้านะครับหลักๆ ตรงนี้เมนูตรงนี้เนี่ยเราสามารถซ่อนหรือแสดงแก่ใครก็ได้นะครับ ที่ มีหน้าที่รับผิดชอบส่วนนั้น ถ้าส่วนที่ไม่เกี่ยวข้อง นะครับ ก็จะสามารถ คนที่ไม่เกี่ยวข้องก็สามารถซ่อนไปได้ แล้วก็ทำเฉพาะเห็นเฉพาะหน้าที่ของตัวเองได้นะครับ ส่วนตอนนี้ผมเป็น administrator นะครับ ก็สามารถที่จะมองเห็นได้หมดนะครับ จากนั้นเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของการจัดการสินค้านะครับ เราสามารถเพิ่มสินค้าได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เราสามารถเพิ่มสินค้าโดยรายละเอียดข้างในของมันนะครับ เราก็จะสามารถใส่ชื่อนะครับ ติ๊กตรงซื้อขายได้ แล้วก็ใส่ ข้อมูลทั่วไปก็จะเป็นพวกราคานะครับ ต้นทุนนะครับ ต้นทุนตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เราจะสามารถเห็นเฉพาะคนที่เกี่ยวข้อง ถ้าคนไม่เกี่ยวข้องก็ไม่เห็นนะครับ ก็คือเราซ่อนราคาต้นทุนจากพนักงานได้นะครับ แล้วก็เรื่องของ อ สามารถใส่สีไซส์ แล้วก็ตัวแปรอื่นที่เป็นเรื่องของ ของสินค้านะครับ เป็นเรื่องของ variant เช่น สีใส่สีใส่ไซส์อะไรอย่างนี้ได้นะครับ มีกี่รูปแบบนะฮะ แล้วก็ส่วนของการ การซื้อนะครับ เราซื้อสินค้านี้มาจาก มาจากคู่ค้าคนไหน มาจากซัพพลายเออร์คนไหนนะครับ แล้วก็ สามารถ แล้วก็ นอกจากนี้นะครับ นี่คือข้อมูลพื้นฐาน แล้วก็สินค้านี้มีอยู่กี่ชิ้นในสต็อกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการจัดการสินค้าเราสามารถสร้างได้นะครับ พอเราสร้างเนี่ย เราก็กรอกตามนี้นะครับ ส่วนที่สำคัญก็จะมี เลือกนะครับเป็น storable product นะครับ แล้วก็ใส่หมวดให้มัน เป็นสินค้าเสื้อผ้าสินค้าอื่น ๆ หรือใส่อะไร ก็สามารถสร้างหมวดได้นะครับ แล้วก็ใส่พวกราคานะครับ ราคาต้นทุน แล้วก็ สินค้าคงคลัง ตรงนี้เราจะเราจะ track สินค้าไหม สินค้านั้นมี serial number ไหม มีล็อต เราจะ track สินค้าเป็นล็อตไหม ถ้าไม่ track ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าการที่เราใส่ล็อตนะครับ มันก็จะช่วยให้เรา เหมือนกับว่ารับรับเข้ามานะฮะว่าเป็นชุดไหนเป็นชุดไหน แล้วก็หมดอายุเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้มันจะช่วยได้ หรือหรือถ้าเราไม่สินค้าไหนเรา ไม่ track lot มันก็ไม่เราไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตรงนี้ ส่วนโครงคลังสินค้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนที่ แถบคลังสินค้าตรงนี้เราสามารถใส่ใส่ข้อมูลอย่างเช่นมันอยู่ตู้ไหนชั้นไหนนะครับ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างจากตัวนี้นะครับ ตัวไฟฉายเนี่ยเราคลังสินค้าเนี่ยมันจะมันจะบอกว่าเราจะบอกคนที่จัดหาสินค้านะครับ ว่าอยู่ตู้ไหนชั้นไหนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน การขายนะครับ เราสามารถสร้าง สร้างใบการขายได้ที่นี่นะครับ ส่วนการซื้อการซื้อแล้วก็คือซื้อของเข้าได้ที่นี่ คลังสินค้านะครับ เราสามารถดูรายงานสินค้าคงคลังได้ที่นี่ว่ามีอะไรเรามี Product อะไรเหลือเท่าไหร่ในในคลังสินค้าตอนนี้นะครับ ก็ สามารถดูได้ แล้วก็ ดู inventory valuation หมายถึงว่า มูลค่าของสินค้าคงคลังนะครับ อย่างเช่นไอตัว ไอตัวไฟฉายนะครับ ไฟฉายเนี่ย เราซื้อมาเท่าไหร่ต้นทุนเท่าไหร่ที่มันจะเป็นต้นทุนแบบ แบบ first in first out คือต้นทุนเรียวจริงๆนะครับ หรือเราจะเลือกเป็นต้นทุนเฉลี่ยก็ได้ แล้วแต่เราตั้งค่าตอนนี้ผมต้องตั้งเป็นต้นทุนเรียว เช่น แต่ละครั้งเนี่ยเราซื้อสินค้ามาต้นทุนแต่ละล็อตไม่เท่ากัน มันก็จะสรุปรวมมาให้ตรงนี้ว่า แต่ละทั้งหมดทุกล็อตที่ซื้อมาเนี่ยรวมๆกันแล้วราคาที่ซื้อมาต้นทุนเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ส่วนสินค้าคงคลังก็ดูรายงานสินค้าคงคลังได้นะครับ แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องของการ ขนส่งนะครับ อะไรประมาณนี้ นะครับ ส่วนเรื่องการแจ้งหนี้หรือบัญชีนี่ก็จะดูเรื่องของการเงิน ซึ่งถ้าเรายังไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราใช้หลักๆ ถ้าเราใช้เช็คสต็อกก็ก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปใน part ต่อไปนะครับ เราจะมาเริ่มทำการขายกันเลยนะครับ